ก็สวัสดีนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาทำเป็นที่เสียบหัวน้ำหยดนะครับผม โดยการที่ผมจะใช้ในส่วนของคอขวดนะครับ เป็นคอขวดพลาสติกนะครับผม อันนี้คือผมจะใช้เสียบในท่อขนาดหนึ่งทับสองนะครับผม หรือขนาดสี่หุ่นนะครับ ถ้าผมจะเจาะท่อไปเลย ผมก็ว่าเสียดายท่อนะครับ ก็เลยว่าจะมาใช้ฝาเอานะครับ อันนี้ก็เป็นฝาขวดน้ำอัดลมทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเศษท่อตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ โดยการที่ผมทำอันนี้นะครับ ผมจะเอาไปต่อกับตัวเสาสปริงเกอร์นะครับผม อันนี้ก่อนอื่นผมก็ใช้ตัวเศษท่อตัวนี้นะครับ ต่อเข้าไปในตัวคอขวดนะครับ นี่ต่อเข้าไปได้แน่นเลยนะครับผม โดยที่ไม่ต้องทากาวเลยนะครับ แค่นี้นะครับผม แล้วก็ฝานะครับ ผมก็จะใช้การเจาะรูที่ฝานะครับ เพื่อที่จะทำการเสียบตัวหัวน้ำหยดเข้าไปนะครับ โดยตัวหัวน้ำหยดตัวนี้นะครับ ที่ผมเสียบที่ตัวฝานี่คือผมจะไม่ได้ใช้ตัวลูกยางนะครับ ก็อาจจะมีน้ำรั่วซึมบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้อะไรมากมายนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องใช้ลูกยางใส่ด้วยนะครับ แต่คืออันนี้ผมก็ทำไว้ใช้งานในไร่นะครับ ถึงจะน้ำหยดอะไรบ้างก็ก็อยู่ในไร่นั่นแหละนะครับ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ใส่ได้พอดีนะครับ คือผมจะเจาะแบบให้แบบรูแน่นๆเลยนะครับ ไม่ได้เจาะแบบให้หลวมนะครับ ก็คือเจาะแบบให้ฟิตเลยนะครับ น้ำก็จะได้ไม่รั่วออกมาเยอะนะครับผม นี่นะครับก็เป็นหัวที่เสียบน้ำหยดนะครับ จากคอขวดนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันดูนะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวเราไปทำการติดตั้งนะครับ โดยการติดตั้งเนี่ยผมจะทำการติดตั้งไว้ที่ตัวท้ายหรือตัวเสาสปริงเกอร์นะครับ ก็คือผมจะใช้ตัวสามทางนะครับ เสียบนะครับผม แล้วก็ด้านบนก็คือขึ้นตัวเสาสปริงเกอร์เลยนะครับ ด้านนี้ก็จะพุ่งมาในส่วนของหัวน้ำหยดนะครับ นี่ก็เป็นสายน้ำหยดนะครับ นี่ ที่ผมเอามาติดตั้งเพิ่มนะครับ เพราะบางทีเหมือน เวลาสปริงเกอร์เหวี่ยงมาจะเหวี่ยงมาได้ไม่ค่อยถึงนะครับ ก็เลยต้องผมก็เลยจะมาใส่เป็นหัวน้ำหยดเพิ่มนะครับ นี่นะครับผมโดยการติดตั้งอ่ะผมจะมาติดตั้งตรงที่ตัวสปริงเกอร์นะครับ ตัวสุดท้ายเลยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเหมือนน้ำจะเหวี่ยงมาไม่ค่อยถึงนะครับ ก็มีผมเป็นปลูกกล้วยไว้ด้วยนะครับ เป็นปลูกกล้วยพวกต้นไม้นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่สายเนี่ยสายผมมีการดึงเอาไว้แล้วนะครับ สายน้ำหยดนะครับสายน้ำหยด เนี่ยครับผมการติดตั้งผมก็จะถอดตัว ตัวสปริงเกอร์ตัวนี้ออกนะครับ ตัวเสานะครับ แล้วก็มาใช้สามทางตัวนี้นะครับ นี่นะครับผมเอาท่อมาไม่ครบนะครับ ไปเอาเศษท่อมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่จะมาใส่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ การติดตั้งก็ประมาณนี้ ส่วนด้านนี้ก็ใส่ นี่นะครับผมแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองเปิดน้ำมาดูนะครับ นี่นะครับผมผมไปเปิดน้ำมานะครับ น้ำก็ ออกแรงมากนะครับ แต่เหมือนก็จะมีหยดนะครับ มีหยดอยู่นะครับ ตรงที่ ในส่วนของตรงที่ฝานะครับ ตรงฝาก็จะมีรอยหยดนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วหัวน้ำหยดตัวนี้มันจะต้องมีลูกยางนะครับ แต่อันนี้คือ ผมไม่ได้ใช้ลูกยางนะครับ หรือว่าไม่ได้มีลูกยางนะครับผม แต่ถ้าถามว่าหยดอันนี้มันเป็นอะไรไหม แต่สำหรับผมนี่คือผมเปิดอยู่ในไร่อยู่แล้วนะครับ การหยดแค่นี้มันก็ไม่ได้ มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ นะครับ ใส่สายน้ำหยดดูเลยนะครับผม นี่นะครับผมน้ำ ออกที่ปลายสายแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ไล่สายมาเรียบร้อยนะครับ น้ำก็ออกนะครับ แต่อันนี้คือผมเปิด น้ำมาร่องนี้ ก็คือไม่ได้เปิดมาแรงมากนะครับ แต่ถ้าอันนี้ก็ผมจะปล่อยไล่สายนะครับ ไล่สายไว้ก่อน แต่ถ้าน้ำมันมาเต็มที่นะครับ เราก็ มัดไว้เลยนะครับ คราวนี้ถ้าว่ามัดไว้คราวนี้น้ำก็จะหยดหยดดีนะครับ นี่นะครับผมน้ำหยดนะครับนี่ หยด หยดดีเลยนะครับ คราวนี้ก็ปล่อย ตรงนี้ก็จะได้ชุ่มฉ่ำเลยนะครับ ปล่อยให้น้ำหยดนะครับ ก็สำหรับอุปกรณ์นะครับผมอุปกรณ์ที่เรา ทำขึ้นมาเองนะครับ ก็คือตัวหัว ก๊อกนะครับ หัวก๊อกที่เสียบน้ำหยดนะครับ จากคอขวดนะครับผม ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ แต่อาจจะถามว่าใช้งานได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้า คือว่าใช้งานได้นะครับ ก็อาจจะมี รั่วนะครับ มีหยดนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับผม ตรงนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็คือเราก็ ปล่อยรั่วไปเลยนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้รั่วเยอะด้วยนะครับ ก็เพิ่มความชุ่มชื้นไว้อยู่ตาม ใน ในไร่นี่แหละนะครับ แต่ถ้าจะใช้ตามข้างนอกจริงๆผมว่าต้องมีเป็นลูกยาง ลูกยางของตัว หัวน้ำหยดจะดีกว่านะครับ อันนี้คือว่าไม่มีลูกยางนะครับ มันก็จะมีน้ำซึมออกมาบ้างนะครับ แต่ก็ใช้งานได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ